สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้อุ้ยเขาเจ้า why they put the flag เนี่ยแอนดี้
VE Day.
VE Day แปลว่าอะไร
To do with the war.
อ๋อ
75 years old.
75 ปีในการทำสงคราม
Oh,
of what
yeah.
Second World War บ่
I would say so.
อ๋อสงครามโลกครั้งที่สอง75
Sounds about right then.
ปีพี่น้อง75 year ใช่ไหม
The anniversary of.
อ๋อ พี่น้องมื้อนี้เป็นวัน today ฮะ
Looks like it.
มื้อนี้พี่น้องมื้อนี้เป็นวันไอ้สงคราม ครบรอบ75 ปี ของสงครามโลกครั้งที่สองพี่น้องเขาก็เลยติดธงอะนะเขาก็เลยสงสัยว่า เขาติดธงเฮ็ดหยังอะนะ ก็ได้ความรู้อีกอย่างหนึ่งพี่น้องวันนี้เหรอวันที่เท่าใดมื้อนี้ What number today เนี่ยมื้อนี้วัน
Eight?
ที่
Eight?
8พี่น้องวันที่8ไอ้พฤษภาบ่8พฤษภาพี่น้อง วันสงครามโลกครั้งที่สองครบ75 ปีว่าซั่นว่าเอ้าได้ความรู้อีกอย่างหนึ่งก็เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ข้อยสิไปหยังบอกคือทาปากแดงแต่ก็สิไปเอาของพี่น้อง พอดีไอ้ฟางน้องน้ำซื้อขนมเส้นเนาะคุยกัน คุยกันแล้วบอกโอ๊ยเขาบ่มีขนมเส้นกิน เขาก็เลยสั่งให้พี่น้องเขาก็เลยสิไปเอาขอบคุณเป็นอย่างสูง <laughs> ถ้าไปเบิ่งพี่น้องพจมานจะไปเอาอันนี้ยังล่ะอันอยู่บ้านทรายทองเอาไปเอาขนมเส้นอยู่บ้านทรายทองไปเบิ่งพี่น้องว่าสิเป็นจังไดกระซิบอัน <laughs> กระซิห้องด้วยกันอยู่หน้าต่างแล้วก็ไม่ไปหากันดอกพี่น้องไปเบิ่งไอ้หนทางถนนหนทางเนาะว่ามันเป็นจังไดพี่มื้อนี้ท้องฟ้าก็มีแต่เมฆพี่น้องทึ่งเป็นหอนๆอยู่10ห้วย21องศาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แม่41องศาว่าซั่นว่าฮ้อนเติบเลยนี่ พอก็อยู่แต่ในบ้านมันก็บ่ฮ้อนปานใดนะออกมาทางนอกก็บ่ฮ้อนนะพี่น้องอากาศกำลังดี21 21องศากำลังฮ้อนกำลังดีนะใส่เสื้อใส่โสร่งขาสั้นได้ว่าซั่นซะโอ้เพิ่นหมูไว้หนวดได้นี่เพิ่นว่าลูกสาวเพิ่นใหญ่ล่ะเพิ่นก็เลยไว้หนวดให้หน้าเข้มๆแหน่ And you have beard because Jessica grow up now ฮะ
Mm-hmm.
<laughs> มันก็สิครึมๆแน่พี่น้องมันก็สิบ่แจ้งปานใดถ่ายวิดีโอมาก็สิบ่แจ่มปานใดคือไอ้อันแดดออกเนาะพี่น้องรถก็มีแลนอยู่เด้พุ่นน่ะคนก็บ่แม่นซ้ำหนึงเด้เขาก็ออกข้างนอกดีพี่น้องคนอยู่นี่นะแต่มันเขาบ่ย่านมันเขาบ่ย่านบ่เยินอีหยังเลย เห็นเขาก็ย่างแซวอยู่พี่น้องย่างแซวสะอยู่ เรื่องกินเรื่องใหญ่อีหลีได้ไผก็ได้โอ้ยแดดออกแล้วเบิ่งแดดออกมันก็สวยพี่น้องเบิ่งบางทีเราออกมาจากหมู่บ้านก็ไปทุ่งนาเบิดจะมันเข้าทุ่งนาหลายแฮง บรรยากาศ ส้มบรรยากาศส้มบรรยากาศ <coughs> มองเลยก็สิไปทางรถไฟพี่น้อง โอ้ยก็สิเต้นแน่เด้อคนบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา กระโดดจ้อมบัดนึงซะละเนาะ กระโดดบ่กระโดดบ่ โจดอีหลี
Close.
<laughs> กระโดดอีหลีพี่น้อง
I didn't have time there.
ได้เลย
It was just like orange bang, you know?
แต่ก็ตายดับเนี่ย วันนี้พามาขี่รถได้วันนี้เสมอพายางวันนี้พามาขี่รถ อ้าวซิ่งไปเลยแพ้ซิ่งไปเลยแพ้ พี่พาเซ้ง ผ่านมาหมองนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านมาตัน มาตันใช่ไหม มาหรือเมอแอนดี้มาใช่ไหม เฮียมาตันหรือเมอตัน
M-A.
มา
Ma.
มาตัน มาทันมาทัน
We should have a quick look to see if anyone's done anything here.
โอเค วัดสภาพ เป็น
Or do you do that on the way coming back?
เย่ อะไรไอ้นาว
No. That's because I thought, oh, that looks nice, they're doing the finish the fences, you know.
โอ้ นี่พี่น้องค่อยมากกว่าบ้าน หลังนี้
I thought if they never do a fence here, I would never want to move here, you know, but somebody done the fencing makes a big difference, yeah.
โอ้ สวยเนาะว้าว นี่พี่น้องหลังนี่ล่ะ320,000โอ้ยมีสระว่ายน้ำน้ำได้พี่น้องหลังนี่นะ ค่อย
But does anybody else think the same as that house?
เนาะ
And they're not looked after the road here. That was the house that was broken into, where one of these doors was broken into.
มัน เบิ่งพี่น้องเป็นวงเวียน
It's not too bad, is it?
I like that house very much there.
Which one is that?
There.
That one there. That house got a swimming pool, hasn't it?
Yes 320,000อยู่เนาะ
It was quite cheap, wasn't it? I think the last price was 300,000, wasn't it?
ปักกว้างหนึ่ง พี่น้อง
Or 200,000 bed?
น้อง320,000
Uh-huh. A lot for your money then.
นี่สันไอสระว่ายน้ำเนาะ
So why do you think that hedge died then? Is not enough getting enough water, huh?
Possible.
Mm. Cold though. I mean warm.
ฮ้อน
Where's the cold?
ฮ้อนพี่น้องฮ้อน
Is the question. Mm. That one.
เขาก็ประดับธงพี่น้องประดับธงเห็นอยู่บ่เขาเจ้าประดับธง ประดับธงวันนี้วันครบรอบ75 ปีสงครามโลกครั้งที่2วันนี้ก็จะเป็นเลินเป็นโน่นพี่น้องเป็นข่อยลงไป วิว ข่อยลงไปพี่
Yeah, I think my brakes are perfect now. A long time I was thinking, are they fixed properly or not? But I'm happy with them now.
เป็นหมู่บ้านมาตันพี่น้อง เป็นโบสถ์ เบิ่งเข้ามาในหมู่บ้านแป๊บหนึ่งออกไปก็เป็นทุ่งนาได้ซะเบิ่งพี่น้อง ล่ะหมู่บ้านซ้ำนี่ล่ะ ออกมาข้างนอกออกมานี่ก็เป็นทุ่งนาอีกแล้วพี่น้องเห็นบ่ ทุ่งนาไปเบิดเพีย หลายเขาเจ้าหดน้ำอยู่กินกินอยู่พุ่นพี่น้องเห็นอยู่บ่ เบิ่ง เขาหดน้ำอยู่กินกินอยู่ โอ้ยฮ้อนคักในปีนี้แล้งพร้อมเป็นตาแล้งพร้อมในปีนี้พี่น้อง เบิ่งเครื่องหดน้ำเขาเจ้า มันแห้งอะนะ แห้งคักแห้งแหน่ ฮอดท็อกซี่ล่ะ มาพามาขี่รถเลาะโดยเฉพาะเลยมื้อนี้นะ ขึ้นคอยหม้องนี้เป็น ท่าเรือพี่น้องท่าเรือ ท่าเรือ เรือจอดอยู่แซวสายอยู่ สิฮอดแล้วเด้นี่ เอ้ารถอยู่ผับก็มี เดี๋ยวแพมผับบ่ หม้องเขาขายคาราวานพี่น้อง ขายรถบ้าน
Why is there so many cars?
แล้วเนาะ ฮอดแล้ว เฮียเฮียเฮีย
Where?
เอาเนี่ยแด
Thank you.
ขี่ไก่พี่น้อง <laughs> ขี่ไก่เฮีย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  ฮอดแล้วฮอดแล้วใส่หลักว่างอยู่หน้าบ้านเพิ่นว่า เส้น just noodle but big size.
Is that good? Is that bad?
Yeah, good. I can eat one year. Don't have to worry about. 12.
Where did your friend buy it from?
In Sheffield.
Chesterfield.
Yeah.
Oh, they have a shop there, huh?
Yeah.
Is it bigger than the one at Scunthorpe or about the same?
I don't know, but Thai shop or something.
We'll go this way then, huh?
Okay.
Different.
Okay.
Longer.
Somebody not at. Where you come from? Why you come this way? The policeman.
Oh.
พี่น้องมาขี่กายหาเอากันยังดี You think somebody there? Talk สิ
On a Friday?
เออ
Well, it never is open on a Friday.
<laughs> นี่พี่น้องข้าวบูเซลอู้ flower a lot. Go look talk สิฮะ You wanna buy a lottery today?
I don't have any money.
I have.
We have no mask, so I'd leave it.
Okay.
So sick of this ฝรั่ง,
Ah.
I'll try a better model, huh? Better brand.
Ooh, nice guy. Look at that.
It doesn't really mean. Just means what does it mean? It means if you have a babies.
When you got the virus, you can pass with someone out with something else. Amazing, no? Who they are.
Yeah. Big queues outside KFC and blah blah pizza restaurant yesterday.
Really?
I don't know about the pizza shop, but I guess it must be takeaways, huh?
Mm-hmm.
Nearly stuck behind the queue for KFC.
If have something like that, maybe one day we have run out of food or what.
So are these people on motorcycles, are they going shopping for milk? Doesn't look like it.
<laughs> They go exercise.
Exercise, huh?
<laughs> Yes.
But they're not breathing in any air, so how do you call that exercise?
Exercise hand อยู่เนี่ย
Must be. I think we should off. Tell them I won't collect you, just come to the car, yes?
อืม Somebody still out. Somebody still out. Look.
Rosie, Rosie.
เบิ่งพี่น้อง คนทางนอกก็ยังย่างเซ้ยอยู่พุ่นพุ่นย่างเป็นกลุ่มเป็นหมู่ exercise แล้วมั้งแอนดี้ people exercise.
Yeah.
อืม คนมา
Pizza shop open?
Exercise, no.
Probably. I think they closed it or not?
Yes, have to be.
ท็อกซี่ล็อกโอ้ยไม่ใช่ท็อกซี่ล็อก แซ็กโซบีล็อก
Mm-hmm.
แซ็กโซบีกับท็อกซี่นี่เขาก็ซับซ้อนมาพี่น้องเขาจะก็ยังยางไปซื้อของ
Mm-hmm.
Say hello hello
Mm-hmm. Mm-hmm.
อันนี้มาบีนแดะใส่อันนี้
No, the pubs are closed, right?
Which pub?
It looks as though it's open.
มื้อนี้อัน
Only the flags, isn't it, right?
เออมื้อนี้อันเขาเจ้าพากันประดับตกแต่งไอ้ธงพี่น้อง ถือธงถือหยังซั่นเนาะ It's 75 ฮะ Mommy 74 It's before mommy were born ฮะ
46? 44?
อืม
Why are you asking me what year? What year was she born?
Yeah, mommy is 74 now. It's a World War 75 year, yeah. It's
Maybe 1 year,
yeah.
2 year after the war, huh?
Mm-hmm. They say a lot of people have fight in family, because they not work and
Mm-hmm.
they stay together and then they fighting
Yeah.
in the house.
Yes.
Mm-hmm.
Lots of things, brands, not the drug, but the glass that you smoke it in, yes, and
Mm. Okay. มาลอสเบิ่งพี่น้องก็จับ ตกแต่ง
I haven't seen anybody walking here.
เบิ่งพี่น้องก็ตกแต่งธงเต็มอยู่
You want to cut the front garden with me?
Cut อะไร You don't cut too much ได้ไม้ตาย
Can you please?
You know.
How are you going to do it then, babes?